สบายดีพี่น้อง บรรยากาศยามแลงเด้อ แม่หมอนก็มาเฮือนตอนแลง เอาหมกเขียดมาให้ลูกชายกิน นี่ นึ่งใส่ถุงยาง แล้วก็ข้าวต้มตัดมาให้เพิ่น ยังถุงหนึ่งเด้ จ่งไว้นะ บ่ได้กินหมดก็มาให้ลูกชาย เป็นหยังจ้อย
ไข่มดแดง สบายดีพี่น้อง มาขาย
ขายไข่มดแดงอีกแล้ว เก่งแท้เนาะ ไปหาแหย่ไข่มดนะ โอ้ย แม่มันคือยังหลายแท้อีหล่า มันส้ม
อะไรนี่
มันส้ม แม่มันยังออกบ่หมดเลยนี่ ได้สี่กองติ
สี่กอง สี่
อ้าว มื้อนี้สิบ่ต่อ มื้อนี้สิบ่ต่อ สี่กอง 40,000 เด้อ กองละ 10 พี่น้อง กองละ 10,000 กีบ กะสี่กองกะ 40,000 นี่ 40,000 กีบเด้อ เอาผ้าให้เฮ็ดจังได๋มดยังจะออกอีกนี่ เฮ็ดให้แม่มันออก
ปล่อยให้มันไต่ออก
ให้ป้าอีกนี่ เพราะว่ามันยังมีแม่อยู่นี่ ซื้อ นี่ 40,000 พี่น้อง ใบละ 10,000 เด้อนี่ ใบละ 10,000 อันนี้นะ นี่ สองใบก็ 20,000 อันนี้ใบละ 5,000 อันนี้นะ ใบละ 5,000 อันนี้ นี่ พี่น้องบ่เห็นเนาะ เงินกีบใบ 5,000 เป็นแบบใด ใบ 10,000 เป็นแบบใด ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ <laughs> นี่ใบ 5,000 สี่ใบก็ 20,000 นี่ 20 10 20 30 40 ซื้อนำนางจ้อย ต้นลูกต้นหลานไปแหย่ไข่มดเนาะ เพื่อสิได้ก็บ่ได้ง่ายได้พี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นนั่นไล่แม่มันออกก่อน เอาแม่ออกให้ป้าเด้อลูกเด้อ เลือกเอาเด้อ นี่มันมีหยัง มีแมงซ้างน้อยหยังแหน่ในนี่นะ เก็บออก ดำๆ หยังนี่เก็บออก เก็บออก
มันค่อยไต่ออก
เออ ให้แม่มันไต่ออก เก็บออก ให้แม่มันไต่ออก นี่มาเบิ่งเงินกีบอีกพี่น้อง นี่ใบละ 100,000 กีบ เงินลาวสูงสุดฮอดใบละ 100,000 กีบพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้หลายเด้ 10 ล้านนี่ เงิน 10 ล้านนี่ใส่ถุงส่งยังบ่เต็มเด้อพี่น้อง เงินกีบอย่าคิดเด้อว่า โอ้ย ไปตลาดให้มันบ่เป็นกระสอบปุ๋ยพุ้นบ่ มันบ่แม่นเด้อ <laughs> มันบ่แม่น อันนี้ก็ใบ 50,000 50,000 นี่ 50,000 กีบนี่ นี่ 100,000 กีบนี่ จังซี่แหละนี่ นี่ใบละหมื่น อันใบละ 1,000 กีบ อันนี้นี่ ใบละ 1,000 กีบ อันนี้ก็ใบละ 2,000 กีบ นี่ ให้เบิ่งเนาะ มันบ่ได้หลาย เงินกีบน่ะมันบ่ได้หลาย เงินไทยผัดฮอดแต่แบงค์พัน สูงสุดฮอดแบงค์พัน เงินลาวผัดสูงสุดฮอดใบละแสน นี่แหละมัน
ใส่ถุงบ่
ตรงกันแบบซี้แหละ โอ้ย ให้แม่มันออกก่อนได้ อย่าฟ้าวได้ ให้แม่มันออกก่อนได้ บ่เอาได้แบบนั้น
ใส่ถุงบ่
เออ ใส่ถุงนั่นแหละ ข่อยจะเมือเฮือนเอื้อยอ้นเจ้าพุ้น อันนี้ก็มาเบิ่งสวนครัวลูกชายบาดนี้นะ บงอะนะ ผักอันนี้มึงอยากมึงก็เก็บเอาเลยจ้อย ผักบงนะ ผักบงนะไปลวกกินกับแจ่วปลาแดกนะล่ะ นี่นะลวกก็ได้ แจ่วปลาแดกปลาตำหมู่นั่นเลย ดีกว่ากินแจ่วบ่มีผักจ้ำได้ มีผัก มีหญ้าจ้ำแจ่วปลาแดกก็แซ่บ เก็บเอาไปกิน บ่ได้ขี้ถี่ขี้ตังดอก ของกิน เพิ่นเฮ็ดพิถีพิถัน เพิ่นเฮ็ดระบบระเบียบ ลูกชายข่อย ไปมื้อเดียว มาก็แปลกตาอีก เพิ่นหากะเฮ็ดบางกี้แล้ว บางกี้นี่ ยังบ่ได้แล้วหมดเด้อนี่ ออกไปข้างนอกแล้ว ไปหาซื้อเบียร์มาก็กินแล้ว มื้อละป๋อง เพิ่นกินเบียร์มื้อละป๋อง บำรุงสุขภาพ เฮ็ดเวียกเมื่อยก็กินเบียร์ป๋องหนึ่ง ป๋องหนึ่งก็บ่ได้เบิดบาทเดียวดอก กินครึ่งหนึ่งก็เอาเข้าตู้เย็นเมี้ยน ถ้าเบิ่นนะ งามเลยผักนี่ ผักก็จะปลูกผักนะ เบิ่งในผักมะอึนี่ งามแท้ผักมะอึ ยังบ่ได้เด็ด เพิ่นมื้อได้แกงหน่อไม้ก่อน แม่หมอนจังสิเด็ด ให้เพิ่นแตกใหม่ งาม ผักบัว เขียวอมทุ่ม เพิ่นงง แต่ละมื้อก็ต้อง เฮาก็ต้องย่งดินขึ้นทุกมื้อทุกมื้อได้ ถ้าเฮาบ่ย่งบ่ได้ ดินมันสิแน่น มันสิหัด หัดต้นแล้วมันก็บ่งาม ผักนางตู่กำลังเขียว กำลังติด โซนเครื่องปลูก เราเฮ็ดเป็นระบบระเบียบ เราบ่เฮ็ดกระเยิงกระย่างหั้นนะ เราเฮ็ดเป็นระเบียบ เราเฮ็ดคัก เป็นทันเป็นแถว เราเฮ็ดนะ อันนี้ อันนั้นผัดยังคนมาแต่ไสอันนี้ ใส่กระสอบ งาม ตัวบงใหม่ก็ติดมาแล้วเด้ บงใหม่ก็ติดมาแล้ว ซุมนี้นะ <coughs> เบิ่งแล้วก็หมากกัน สาบลาบอยู่ คือนิ้วมือนี่ งามแท้ๆ งามอีหลี งามอีหลอ หมากคิด ผู้ไทย ผู้ไทยเอิ้นหมากคิด งามอีหลี งามอีหลอ ผู้ไทย หมากเล่น เห็นเครื่องปลูกของฝังกะม่วนในใจพี่น้องเอ้ย เห็นลูกเต้าเฮ็ดอันนี้กะ ผู้เป็นแม่ก็ดีใจแหละ ม่วนในใจ สะออนเครื่องปลูกมันงาม แม่นอีหยังดอก ผักกาดซ้อมก็แก่ละ อันนั้นได้พอบงหมดแล้วนี่ บ่มีขนาดสิบงเลย ปลูกหมากเผ็ดหมด เบิ่งผักหอมป้อมนี่สิมางามแท้นี่ งามเลย หอมป้อม บ่มีหยัง มาเฮือนกะถ่ายจังซี่แหละ สวนครัว พี่ให้น้องมาเบิ่ง เอฟซีเบิ่งเนาะ เอฟซีก็คือคนในครอบครัว เห็นหยังเห็นหยังเพิ่นก็ทักมา คนในครอบครัวบ่คบกัน ผู้นั้นไปไส ผู้นี้ไปไส เพิ่นก็ถามไปซั่นแหละ คือคนในครอบครัวเฮาคือกันเนาะพี่น้องเอฟซีเนาะ เพิ่นก็เบิ่งเฮาทุกมื้อทุกมื้อเด้ ถืกบ่เห็นผู้หนึ่งมาก็ถามหา คือนางหล้าบ่อยู่จังซี่ก็ถามหานางหล้าไปไสแม่ แม่หมอน นางหล้ากลับคืนไปนำผัวเพิ่นอีกแล้วบ่ คือบ่เห็นนางหล้าเข้าคลิป มาเสือสั่นเลย ถ้าถามนั่นน่ะเนาะพี่น้อง คิดฮอดเพิ่นเด้ ว่าผู้เพิ่นฮักเพิ่นแพง เว้าถึงผู้เพิ่นฮักนางหล้าเนาะ แม่ก็เข้าใจอยู่ดอก เรื่องลูกบ่เคยฮ้ายดอก สุดแล้วแต่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็บ่ว่า หากแต่ว่าคำที่น้อยใจของแม่หมอนนี่ คือลูกบ่ปรึกษาแม่ บ่เว้าแม่เวลาสิออกจากเฮือนอีกอะนะ แม่น้อยใจตัวนี้ มีหยังสิไปไสกะสิอยู่นำกันกะเว้านำแม่แน่จักคำแม่เอ้ย ลูกนั่นคืนเอากันอีกเด้อ สิไปอยู่นำกันอีกเด้อ พร้อมผัวพร้อมเมียมาหาแม่หั้นนา แม่ ความต้องการของแม่อยากได้ยินแบบนี้เนาะ ผู้เป็นแม่ ก็มันหัน ผัดบ่ได้ยินซะคำนี้นะ แล้วก็คันลักหนีลักไปมันก็บ่ควรเนาะ แม่บ่ฮ้ายดอก ถึงสิบอกแม่หมอนก็บ่เคยฮ้ายลูก บ่เคยด่าดอกพี่น้องเอ้ย คันลูกเว้าดีๆ ก็เออ สุดแล้ว ถึงจะมักกันก็ไปอยู่นำกัน ก็สิบอกแค่นั้นแหละ เรื่องลูกเรื่องเต้านะ บ่ห้ามบ่หวง เพราะว่าผัวไผเมียมันเนาะ จักสิไปห้ามเฮ็ดหยัง เพิ่นมักก็คือกับเฮามักไปซะละ ก็อยู่นำกัน ถ้าว่ายังอยู่นำกันได้ก็อยู่นำกันอีกเนาะพี่น้อง ยังบ่อิ่มว่าซั่นซะ มันยังบ่อิ่ม ยังบ่อิ่มก็ต้องกินให้มันอิ่มคือว่านั่นแหละ อิ่มมื้อใดก็จั่งว่าอีกหั้นนะ เป็นไปซั่นนะ ความหมายคือจั่งซั่นแหละ คันบ่อิ่มแล้วก็ไปอยู่นำกันในนั่นแหละ แม่หมอนผู้เป็นแม่นี่บ่จักเว้าดอก ลูกเฮาก็เลี้ยงได้แต่กายเนาะพี่น้อง เลี้ยงใจบ่ได้ดอก ไผก็คือกันหมด ฮอยทอกันแล้วก็คือยากนั่นแหละ คนเฮาน่ะ เว้าก็ได้แต่แค่เว้าเนาะ จำเป็น แม่หมอนก็สิเบิ่งห่างๆ ในว่าสิถิ่มแล้วบ่ บ่ แม่หมอนก็บ่ถิ่มดอก ลูกได้ก็ลูกชั่วดี ลูกคือเก่า ก็บ่ถิ่ม ก็สิเบิ่งห่างๆ นี่แหละ แต่ว่าบ่ลงไป สิเบิ่งห่างๆ เอา เนี่ย จั่งซั่นเลยเนี่ย เพิ่นมาแล้วก็เฮ็ดแนวนั้นแหละ จอกๆ จอกๆ แนวนั้นเลย ก็เพิ่นหมดมื้อ
ไม้ดินมันหักได้ ตัวนี้มันหัก
เออ
กินอะไรก็ฮด สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
จังซี่ละเวียกเพิ่นก็แต่ละมื้อก็
เครือบักแตงออก
สิหนีไปไสได้ บ่ได้ไปไสได้ เฮ็ดอันนี้นะหมดมื้อ ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยหดนี่
บ่ว่าดอก
เพื่อสิแล้วเลย เออ คาบหนึ่งว่าซั่นซะ
บางมื้อก็เบิดมื้อคือกันแหละบางเทื่อ
เออ บางมื้อก็หมดมื้อเจ้าเฮ็ด บางมื้อก็คาบหนึ่งเจ้าเฮ็ด
บางมื้อก็
จังซี่เลย มีลำทรายกันแนวนี้แล้วพอได้ย้อนพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใดคันบ่มี
รีบใส่พุดใส่ปุ๋ยมันแหละ บ่กกมันก็จักสินั่นหรือบ่
อันเจ้าใส่อยู่บ่ปุ๋ยเร่งปุ๋ยดอกปุ๋ยหมาก
ใส่ไปแล้ว บักนาวใส่ไปเรื่อยๆ
เออ หมากนาวหั่น ใส่ปุ๋ยเร่งดอกเร่งหมาก
ใส่ปุ๋ยเบิดแหละ
มาใส่โลด
ใส่เบิดเรียบร้อยแล้ว หมากนาว
เร่ง
ที่มันแกบลง
ต้นนี้แหละตายเลย ใส่หมากนาวต้นนั้น ตายแล้วแหละ บ่เป็นดอก
ตายอย่างนั้น
ก็ซ่างมาซะ ตายซะ เออ เอาแนวอื่นมาใส่อยู่หั่น หมากหุ่งเลย บัดเวลาเป็นเบี้ยหมากหุ่งเอาไปใส่ในหั่นโลด
โอ้ย นี่นะ
เบี้ยหมากหุ่งค่ะ เอ้า พี่น้องเอ้ย บ่มีหยังเด้อ คลิปนี้ก็ได้มาเฮือนมาซาน
บ่ได้เก็บไปบ่ ผักหอมมานะอ้วนแม่
ฮะ ยังอยู่ ยังอยู่ หอมบัวก็ยังอยู่ เขาจะเอาก็เอาผักหอมป้อมเก็บให้แม่เด้อ เพราะฉะนั้นผักหอมป้อม เออ อย่าดอก แม่สิเอาเองดอก คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศยามแลง โอเค บาย